สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันในรายการญาณทัสนะค่ะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่หลายท่านคิดว่าเพิกเฉยเสียก็ได้แต่บางท่านก็คิดว่าเอ๊ะหากเพิกเฉยแล้วจะตกหล่นไปหรือไม่จะทำให้ชีวิตนั้นพลั้งพลาดไปหรือไม่ดิฉันพูดถึงเรื่องของคำว่ากฎแห่งกรรมค่ะหลายท่านได้ยินคุ้นหูอยู่แต่ว่าอาจจะตั้งท่าทีไม่ถูกต้องหลายท่านแม้นเคยได้ยินก็ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องไกลตัวอย่ามาข้องเกี่ยวกับชีวิตเลยเพราะดูเหมือนเป็นเรื่องงมงายแต่ทั้งหมดนั้นผิดพลาดทั้งคู่ทำไมดิฉันย้ำว่าผิดพลาดทั้งคู่เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วท่านอาจารย์ธวัชคณิตกุลได้ย้ำอย่างนั้นนะคะแต่ว่ามีรายละเอียดที่วันนี้จะขอโอกาสมาคุยกันค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณจุลรัตน์ครับ
เราคุยกันว่ากฎแห่งกรรมเป็นเรื่องที่ควรจะต้องรับรู้และเรียนรู้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องงมงายแต่ต้องทำให้งมง่ายๆอย่างนั้นถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ
เริ่มต้นขยายความดีกว่าค่ะว่ากฎแห่งกรรม ชาวพุทธควรจะรับรู้และเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้อย่างไร
ครับ พอเราพูดถึงคำว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยนะครับในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าในหลักพุทธศาสนาเนี่ยจะมีเรื่องที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จะจำเป็นต้องรับรู้เนี่ยอยู่ถึงสี่ระดับก็คือหนึ่งเป็นชาวพุทธที่แท้จริง ต้องรู้จักอริยสัจสี่
ค่ะ
นะครับประการที่สอง เป็นชาวพุทธที่แท้จริงต้องรู้จักเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะครับประการที่สามเป็นชาวพุทธที่แท้จริงต้องรู้เรื่องของกฎแห่งไตรลักษณ์ และที่สำคัญเสมอกันกับทั้งสามหัวข้อที่ผ่านมาก็คือเรื่องกฎแห่งกรรม ผมขอย้ำอีกนิดนะครับว่าอริยสัจสี่เป็นเรื่องที่พุทธองค์ทรงตรัสรู้ ปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องของสิ่งซึ่งเกี่ยวเนื่องต่อด้วยเรื่องของชีวิตหรือเรียกว่าวัฏสงสารเป็นวังวนเวรกรรมที่เราจะจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิด เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนั้นก็ต้องมีเมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนั้นก็ต้องเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าสัจธรรม
ค่ะ
ส่วนเรื่องของไตรลักษณ์ก็คือเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา และที่สุดทั้งหมดเนี่ยก็จะมารวมกันในเรื่องของกฎแห่งกรรม ตอนนี้ความเชื่อในหลักของพุทธศาสนิกชนในเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ย ก็มักจะไปเชื่อกันในลักษณะที่ ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของทางพระพุทธศาสนา หากว่าเราพูดกันสั้นๆก็คือว่าพุทธองค์ทรงย้ำว่าคำว่ากรรม ถ้าหากว่าสิ่งใดที่เป็น ไม่ใช่เจตนาสิ่งนั้นไม่ถือเป็นกรรม เจตนาเท่านั้นจึงจะเรียกว่าเป็นเรื่องของกรรมหรือกลับกันก็คือกรรมคือเรื่องของเจตนา หากว่าไม่มีเจตนาแล้วถือว่าเรื่องนั้นไม่ใช่กรรม ตอนนี้พอมาใช้คำว่ากฎ นะครับเป็นเรื่องของอความบีบเฉพาะลงไปในเรื่องของคำว่ากรรม มนุษย์เกิดมาตามกรรมเกิดมาใช้กรรมและเกิดมาสร้างกรรม กฎแห่งกรรมในความหมายของพุทธศาสนาก็เพื่อที่จะเรียนรู้ ให้หลุดพ้นจากการที่จะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแต่เมื่อกฎแห่งกรรมมี ลักษณะที่มันเป็นเรื่องของครอบจักรวาลชีวิตนะครับมันเป็นเรื่องของการผสมประสาน
ค่ะ
ระหว่างพฤติกรรมพฤติกรรมก็คือเรื่องของการกระทำด้วยกายวาจาและก็ใจที่เรียกว่าอาอาศัยกายอาศัยจิตและก็สมองคิดก็เรียกว่าครบถ้วนของเรื่องของกฎแห่งกรรมในพฤติกรรมแต่จริงๆแล้วมนุษย์นั้นไม่ได้มีเพียงแค่กายจิต ยังมีวิญญาณอีกนะครับวิญญาณคือตัวที่สั่งสมสิ่งซึ่งข้ามภพมาจากภพก่อนๆมาสู่ชาตินี้
อืม
วิญญาณเป็นสิ่งที่เก็บงำเอาเรื่องของวิบากกรรมวิบากกรรมคือผลกรรมที่เราได้กระทำไว้ ตอนนี้เราจะรู้ได้อย่างไรครับถ้าหากว่าผลกรรมที่เรากระทำไว้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่อ่านกันเป็นแบบตัวอักษร
อืม
หรืออ่านหนังสือเราก็จะรู้ว่าออกกฎแห่งกรรมข้อนั้นเมื่อภพนั้นเราทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างใด เราก็สามารถที่จะเข้าใจในกฎแห่งกรรมนั้นแต่กฎแห่งกรรมที่ข้ามภพมาที่เรียกว่าวิบากกรรมคือผลกรรมที่ทำไว้เนี่ยมันเป็นมวลรวมเป็นองค์รวมแต่เป็นองค์รวมที่ต้องเอาเข้ามาประสานกับพฤติกรรมในชาตินี้ก็คือการกระทำด้วยกายวาจาใจแล้วออกมาหาตัวกลางในการดำเนินชีวิตเพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกตรงสุดในทางวิทยาการหรือวิทยาศาสตร์แล้วก็ต่ำสุดไปในเรื่องของไสยศาสตร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะที่มาที่ไปจริงๆของกฎแห่งกรรมเนี่ยมันมีทั้งสูงสุดที่จะสำเร็จนิพพานเป็นอรหันต์และที่ต่ำสุดนี่ลงไปสู่เรื่องของไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาสิ่งซึ่งเป็นที่น่าสะพรึงกลัวอย่างกรณีของการทำ อของทำข้าวเรื่องของไสยศาสตร์ที่คนหวาดกลัวแต่ไม่หาเหตุผลกันเนี่ยก็มากมายเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมนี่จึงเป็นเรื่องที่เรียกว่าเราจะคุยกันเรียกว่ากี่ครั้งกี่ครั้งก็ต้องไปเกี่ยวเนื่องด้วยเรื่องของกฎแห่งกรรมครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับ
ทีนี้วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยนะคะขอเริ่มต้นเพื่อเป็นความรู้ทั่วไปทำความเข้าใจให้ถูกต้องกับเรื่องของกฎแห่งกรรมซะก่อนจะใช้คำของอาจารย์ธวัชที่พูดว่า รวมให้สนิทแล้วแยกให้เด็ดขาดก็ได้ วันนี้เราขอแยกก่อนนะคะ แยกเพื่อจะมารวม แยกให้ชัดว่าเอาล่ะ ในหนึ่งวันของคนหนึ่งชีวิตเนี่ยมีอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับเราในเรื่องราวของกฎแห่งกรรมบ้าง
ครับในหนึ่งวันต่อชีวิตของคนทุกคนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องเอาเรื่องของความจริงที่เรียกว่าตั้งแต่เช้า
ค่ะ
จนกระทั่งเข้านอน และระหว่างนอนหลับจนกระทั่งตื่นนอนเนี่ยก็ต้องเอาเรื่องของความเป็นจริง
ค่ะ
มาคุยกันตอนนี้ในมิติของชีวิตของคนเราในสามร้อยหกสิบองศาหรือในหนึ่งวันกับหนึ่งคืนเนี่ย
ค่ะ
ผมขอใช้คำว่าบางมิติของกาลเวลาเนี่ยมันจะมีมิติที่เรียกว่ามิติพิศวง
อืม
มิติพิศวงเนี่ยมันเป็นมิติที่เรียกว่าจะพาเราเข้าไปสู่ในสิ่งที่ทำให้การกระทำของเราเนี่ยผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปความคิดของเราเนี่ยผิดพลาดไปจากความคิดที่ที่ที่มุ่งที่จะคิดการพูดของเราเนี่ยผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปเหมือนกับมีอะไรมาทำให้เราเนี่ยพูดผิดคิดผิดและทำผิดแต่บางทีตรงกันข้าม เราไม่ได้ตั้งใจจะพูดอย่างนี้ แต่กลับกลายเป็นพูดดีกว่าที่พูด
อืม
เราไม่ได้ตั้งใจจะคิดเท่านี้มีอำนาจอะไรบางอย่างมาช่วยทำให้เราคิดได้ดีกว่าที่เราคิดว่าเราจะคิด และก็การกระทำก็เหมือนกันบางครั้งเราก็คิดว่าเราทำได้แค่นี้แต่พอทำไปทำมาเกิดการกระทำนั้นมันไปอยู่ในมิติหนึ่งซึ่งเรียกว่ามิติพิศวงในกฎแห่งกรรมแต่เป็นกรรมดีก็ทำให้เราทำได้ดีเกินกว่าที่คาดคิดตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าถ้าท่านเข้าใจในกฎแห่งกรรมในมิติพิศวงแล้วในแง่ดีผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยก็คงอยากให้ได้มิติอันนั้นแต่มันมักจะตรงกันข้ามคุณจุลรัตน์เชื่อไหมครับว่ากฎแห่งกรรมที่เราทำมาดีเนี่ยแต่ไม่สามารถจะเข้ามาสู่มิติของการกระทำในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากจิตเราเนี่ยหวั่นไหว
ค่ะ อืม
ในโลกธรรมแปดก็คือหวั่นไหวในความมีลาภในการเสื่อมลาภในการมียศเสื่อมยศในคำสรรเสริญและหวั่นไหวต่อคำนินทาหวั่นไหวต่อความทุกข์หวั่นไหวต่อความสุขทำให้มิติของกาลเวลาที่เข้าสู่กฎแห่งกรรมในภาคพิศวงเนี่ย คลาดเคลื่อนไป
อืม
กลับกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้มาซ้ำเติมเราเพราะมิติของกาลเวลาที่นำเอาวิบากกรรมคือผลกรรมที่เราทำไว้เนี่ยควรจะเป็นผลดีกลับกลายเป็นผลเสียไปทีนี้ถามว่าแล้วเราจะทำยังไงเราก็ต้องทำจิต นะครับทำจิตทำจิตให้มีลักษณะเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งเดียว
อืม
แต่มันก็เป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากนะครับเพราะพูดกันว่าทำจิตให้เป็นกลาง
อืม
ก็บอกว่าทำแล้วแต่ปรากฏว่าจิตเนี่ยไปตรงสุดทางหนึ่ง
ค่ะ
ทำจิตให้เฉยๆก็ปรากฏว่าจิตกำลังฉิวกำลังโกรธกำลังกริ้วแต่เพียงแค่ระงับภายนอกข้างในก็ครุกรุ่นอยู่ตรงนี้แหละครับคืออำนาจของกฎแห่งกรรมที่หลายคนมองไม่เห็นว่าวิบากกรรมคือผลกรรมที่ทำไว้เนี่ยจะมีอะไรต่อมีอะไรหลายหลายอย่างแทรกซ้อนอยู่ในนั้น
อืม
และสิ่งหนึ่งซึ่งท่านผู้ผู้ชมอาจจะคิดไม่ถึงก็คือเรื่องของอำนาจอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กับเทวฤทธิปาฏิหาริย์ที่ตีคู่กันมาในมิติของกฎแห่งกรรมครับตรงนี้อาจจะยากนิดหนึ่งสำหรับท่านผู้ไม่คุ้นชินต่อภาษาที่ผมเรียนกับคุณจุลรัตน์นะครับครับ
ค่ะ ทีนี้ที่ดิฉันคิดว่าน่าจะต้องขอลองเริ่มทำเข้าใจกันในวันนี้เนี่ยเราคงจะมองทีละเรื่องเป็นเรื่องๆเพื่อแยกให้เด็ดขาดซะก่อนจากนั้นแล้วเนี่ยค่อยเข้ามารวมกันให้เป็นคำว่ารวมให้สนิทเพราะว่าในชีวิตของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นองค์รวมไม่ใช่เป็นทีละเรื่องไม่ใช่มาทีละเรื่องเพียงแต่ว่าการทำความเข้าใจในลักษณะองค์รวมบางครั้งจะค่อยเขวไปอยากจะเริ่มอย่างนี้ค่ะอาจารย์คะว่า ประการแรกคำว่ากฎแห่งกรรมหรือที่จะใช้คำที่ลึกลงไปอีกสักหน่อยคือคำว่าวิบากกรรม
ครับ
หลายคนไปแปลความว่าเอ๊ะเป็นเรื่องของความหลงไหลไปเป็นเรื่องของความงมงายวิบากกรรมที่หมายถึงชาติที่แล้วภพที่แล้วเป็นเรื่องไม่มีจริงก็จึงไม่ใส่ใจแต่หลายครั้งก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องราวในชีวิตเราวันนี้ มันไม่น่าใช่มีความเป็นเหตุเป็นผลกันแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรขอทำเข้าใจในเรื่องนี้ซะก่อนค่ะ
ครับอำนาจของวิบากกรรมที่ข้ามภพมาเนี่ยนะครับ เป็นอำนาจลึกลับซับซ้อนซ่อนเร้นขออภัยนิดหนึ่งปิดบังอำพราง
อืม
ที่คุณจุลรัตน์บอกว่ารวมให้สนิทจริงๆก็คือรวมยาก
อืม
แยกให้เด็ดขาดความจริงก็คือแยกลำบาก
ก็แยกยากอีก <laughs> ค่ะ
ทีนี้เหตุที่รวมรวมยากและแยกลำบาก ก็เพราะว่าเราต้องรู้ในมิติพิศวงอีกมิติหนึ่งก็คือมีความกำกวมในกฎแห่งกรรมมีความอำพรางในวิบากกรรม นั้นสิ่งกำกวมและอำพรางเหล่านี้แหละครับถ้าเรารังเกียจที่จะเข้าถึง เราก็ไม่มีโอกาสที่จะรู้ซึ้ง ถ้าเราเกิดความมุ่งมั่นมากไป เราก็อาจจะพลาดถลำถูกสิ่งซึ่งเป็นอำนาจลึกลับเนี่ยหลอกลวงเรา
อืม
ให้เตลิดเปิดเปิงไป หลงทางไปในกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องย้ำก็คือว่าสติเป็นตัวสำคัญที่สุดในการที่เราจะเข้าถึงกฎแห่งกรรมทั้งในภาคปกติและในภาคเหนือสามัญ เช่นว่าคนจะคิดก็ต้องคิดอย่างมีสติ
อืม
คนจะพูดก็ต้องพูดอย่างมีสติ คนจะทำก็ต้องทำอย่างมีสติ แต่ถ้าหากว่าคนจะคิดจะทำจะพูดในกฎแห่งกรรมในภาควิบากกรรมคือผลกรรมที่เราทำไว้ต้องมียิ่งกว่าสติ
อืม
คือต้องมีทั้งสติและต้องมีสัมปชัญญะ และต้องยกสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวเนี่ยเข้าไปสู่สมาธิด้วย ถ้าไม่ยกสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวขึ้นไปตั้งอยู่บนฐานของสมาธิ และบริหารสมาธิซึ่งแปลว่าจิตตั้งมั่นเนี่ยก้าวเข้าสู่กรรมฐาน
อืม
เราไม่มีโอกาสจะรู้ฐานของกรรมเก่าเลยเพราะกฎแห่งกรรมในภาคเหนือสามัญวิสัยจะเป็นเรื่องของกรรมเก่าคือวิบากกรรมตรงนี้แหละครับคือเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะยุ่งยากครับ
คงต้องขอคำขยายความอย่างง่ายของคำว่าสติปัฏฐานสี่สักหน่อยค่ะอาจารย์คะ
ครับ คำว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นหลักมาตรฐานในการปฏิบัติวิปัสสนา
ค่ะ
เรียกว่าสายตรง ทางพุทธศาสนา คำว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานแปลว่าเอาสติ ไปอยู่กับกาย อย่างง่ายนะครับ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เอา สติไปอยู่กับเวทนาก็คืออยู่กับอารมณ์ แล้วก็จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือเอาสติอยู่กับจิต ก็คือการควบคุมจิต และธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือการเอาสติไปอยู่กับธรรมะก็คือธรรมชาติทั้งหมด
อืม
เมื่อธรรมชาติตัวนี้ข้อที่สี่นี้เป็นเรื่องของสติปัฏฐานเกี่ยวกับธรรมะเนี่ยผมขอขยายตรงนี้นิดหนึ่งว่า อา อาจารย์หลายท่านเนี่ยจะรังเกียจ ในเรื่องของการที่จะล้วงลึกลงไปในสิ่งซึ่งล้ำลึก เกินกว่าที่คาดคิด ก็คือในเรื่องของธรรมชาติในส่วนเหนือสามัญ
อืม
ลักษณะหรือเหนือสามัญวิสัย ถ้าหากว่าเราปฏิเสธในการทำวิปัสสนาญาณในขั้น ขั้นที่สี่คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเอาสติกำกับธรรมะ แต่ก็ควรจะเอาสิ่งที่สัมปชัญญะคือความรู้ตัวเนี่ย เข้าไปกำกับธรรมะด้วยในทัศนะส่วนตัวผมเพราะสัมปชัญญะคือความรู้ตัวว่าตัวเราเนี่ยเกิดมามีกายนอก ตัวเราเกิดมาก็มีกายใน หากว่าเราไม่ยอมรับกายในที่แยกออกไปจากความจริงเพราะเรามีเพียงแค่สังขารเดียวเราก็มาแยกตรงขันธ์ห้า ในตัวคนเพราะว่าในตัวคนนั้นเกิดมามีรูป คือสิ่งที่ต้องเสื่อมไปตามเหตุปัจจัยที่ขัดแย้งเวทนาคือจิตเสวยอารมณ์ สัญญาคือจำได้หมายรู้ สังขารคือการปรุงแต่งของรูปและนามและวิญญาณคือความรู้สึก แต่ผมขอใช้คำว่าวิญญาณคือความรู้สึกมีในภาคที่ลึกลงไปอีกก็คือลึกที่สุดที่สุดของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ใน วิบากกรรมคือกรรมเก่า ตรงนี้เป็นปัญหาที่เราอยากจะกราบเรียนท่านผู้ปฏิบัติธรรมว่า เราเสียเวลาตรงที่มาเข้าสู่มิติ ของ วิบากกรรมสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะก้าวเข้าไปสู่วิปัสสนาญาณเป็นเรื่องของแท้ๆเป็นเรื่องของการมุ่งสู่ไปสู่โลกุตตรธรรมในพุทธศาสนาเราก็จะไม่ต้องมาพบกับอำนาจหนึ่งซึ่งมาคอยกลั่นแกล้งปิดบังอำพรางซ่อนเร้นและคอยทำให้เรานั้นเกิดความสับสนวุ่นวายในชีวิตเพราะสิ่งเหล่านี้มาจากสิ่งเหนือสามัญวิสัย
อืม อืม
ถ้าเราจะพูดอย่างภาษาชาวบ้านก็คือเรื่องของพูดผีปีศาจโอปติกะสัมภเวสีวิญญาณเล่ร่อนพเนจรทั้งหลายรวมทั้งเทพเทวดาบางฝ่ายซึ่งมีในพระไตรปิฎก ก็จะไม่มา รังควานหรือทำให้เราตอนนั้นต้องไขว้เขวออกไปจากความมุ่งมั่นในการดำเนินชีวิตไปสู่จุดหมายที่ที่ดีที่แท้จริงคนดีๆบางคนมุ่งปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วไปไม่ถึงก็กลายเป็นผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปเพราะเกิดกายค้านจิตจิตค้านกายแล้วก็บีบคั้นกันไปบีบคั้นกันมาก็ลงไปถึงจิตวิญญาณหรือลงไปถึงขันธ์ตัวที่ห้าคือวิญญาณคือความรู้สึกที่ลึกที่สุดของความรู้สึกก็เลยกลายเป็นกายวิปริตจิตวิปลาสไปตรงนี้ขออภัยที่บอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วเกิดฟั่นเฟือก็เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับไม่ใช่ทั้งหมดมาจากเรื่องสิ่งซึ่งเหนือสามัญวิสัยแล้วเรากำลังก้าวไปสู่
อืม
ความเจริญทางวัตถุเราก็เลยไม่คิดถึงตรงนี้กันครับ
อืม
นี่เป็นความเห็นส่วนตัวที่ผมกราบเรียนท่านผู้ชมไม่ทราบว่าท่านจะมีความคิดอย่างไร
ค่ะ อันที่จริงแล้วฟังจากอาจารย์ธวัฒน์น่ะนะคะเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยย้ำกันชัดเจนว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของหลักธรรมในพระพุทธศาสนาแต่พร้อมกันก็มีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งนำเอาเรื่องของกฎแห่งกรรมเหล่านี้ไปใช้ในทิศทางที่ดูเหมือนว่า เป็นเรื่องที่เกินกว่าจะรับรู้แต่กลายเป็นเรื่องของการหลอกให้หลงเชื่อหลอกให้งมงายแล้วก็กลายเป็นพลั้งพลาดอาจารย์ขออนุญาตย้ำมาในอีกส่วนหนึ่งสักนิดเถอะค่ะว่ามันเป็นคนละเรื่องกับสิ่งที่อาจารย์พูดไปแล้วนะเพราะว่าคำว่ากฎแห่งกรรมหรือวิบากกรรมในหลักพุทธก็เป็นอย่างที่พูดถึงแต่ก็ยังมีผู้นำคำว่ากฎแห่งกรรมไปใช้ในทิศทางหาผลประโยชน์อีกเหมือนกันซึ่งตรงนี้ไม่ใช่สาระของเรานะ
ครับถูกต้องครับเราต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้สอนกฎแห่งกรรมนะครับบางท่านไม่ได้เจตนาจะทุจริตในการสอนแต่ท่านเหล่านั้นก็คิดว่าเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ลึกล้ำแล้วก็สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ฟังผู้สอนก็ต้องการมีเจตนาจะจูงให้ผู้ฟังเนี่ยหันเข้ามาในทางบุญทางกุศลหันเข้าวัดเข้าวาแต่ปรากฏว่าหันเข้าวัดเข้าวาในลักษณะที่หันเข้าไปแล้วกลับกลายเป็นว่าไม่ได้เนื้อแท้ของพระพุทธศาสนาไปสร้างสิ่งซึ่งเป็นลัทธิความเชื่อการปฏิบัติที่งมงายกันมากมายผู้สอนประเภทหนึ่งไม่ทราบอันนี้ต้องเห็นให้อภัยกันแต่ผู้สอนบางประเภทนั้นมีเจตนาที่จะสร้างความตกตะลึงหรือหวาดกลัวในเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วก็ไปทำพิธีกรรมตลอดจนการขายเครื่องรางของขลัง
อืม อืม
เวทมนต์คาถากันสารพัดบริการสารพัดสินค้าในเรื่องของพุทธพาณิชย์ตรงนี้ก็เป็นปัญหาครับนั้นเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยก็น่าเห็นใจตรงที่ว่าทุกคนก็อยากจะศึกษารับรู้เรียนรู้แบบตรงไปตรงมาแต่พอเราบอกว่ามีบางส่วนของกฎแห่งกรรมที่เราต้องมาเรียนรู้แบบธรรมะประยุกต์
อืม
แล้วก็ไม่ให้เรียกว่าอยู่ในลักษณะล้าสมัยจึงจำเป็นจะต้องเข้าถึงภาค พจน์ของคำว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีไวยพจน์มากมายแล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อที่เรียกว่าผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปสู่เรื่องลัทธิและนิกายอื่นๆก็มากนะครับสรุปอีกทีครับพูดเรื่องกฎแห่งกรรมก็คือเรื่องของพฤติกรรมที่จำเป็นจะต้องรับ ผลของวิบากกรรมเข้ามาผสมผสานรวมให้สนิทแยกให้เด็ดขาดในบางเรื่องแล้วก็ต้องพยายามเข้าใจในสิ่งที่กรรมกวม แล้วก็อำพรางบางอย่างไว้ด้วยครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องของกฎแห่งกรรมมีสาระค่อนข้างมาก วันนี้ที่คุยกันนี่อาจจะดูเหมือนฟังยาก อาจจะดูเหมือนไม่เข้าใจ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่แม้จะยาก แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนไม่น่าเข้าใจ แต่ก็ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจว่าอย่างนั้นเถอะ ฟังวันนี้แล้วยังไม่ต้องเชื่อ ฟังวันนี้แล้วยังไม่ต้องปฏิเสธ แต่ว่าขอให้ฟังกันหลาย ๆ ครั้งต่อ ก่อนที่จะจบรายการค่ะอาจารย์คะ เราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าญาณทัศนะที่เราคุยกัน เราอยากให้ชาวพุทธยังคงตั้งมั่นอยู่บนหลักพุทธ แต่ว่าก็สามารถนำหลักธรรมะประยุกต์ทันยุคสมัยมาใช้ได้ด้วย
ถูกต้องครับ
รบกวนอาจารย์สักนิดเถอะค่ะก่อนจะหมดเวลา
ครับในเมื่อเราพูดถึงธรรมะประยุกต์เราก็ต้องหมายความว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่ต้องคงสัจธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้
ค่ะ
ให้ทันยุคทันสมัยก็หมายความว่าถ้าท่านที่มีคติทางความเชื่อในเรื่องของหลักของวิทยาศาสตร์ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเอาเรื่องของพลังงานความร้อนแสงเสียงในหลักของทฤษฎีทางวิทยาการเนี่ยมาเปรียบเทียบเรื่องของการเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยพลังจิต
อืม
เพราะฉะนั้นพลังจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความรวดเร็วและว่องไวมาก ถ้าหากว่าเราร่วงรู้ความจริงของจิตว่าจิตนั้นสามารถจะเดินทางได้เร็วกว่าแสงภายใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีจิตก็ไปถึงแล้ว
ค่ะ
อันนี้เราก็จะเข้าใจในกฎแห่งกรรมที่มาเร็วไปเร็วได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องกฎแห่งกรรมผมขอทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งว่า คราวหน้าถ้าเป็นไปได้ผมจะขออธิบายถึงเรื่องคำว่ากฎแห่งกรรมต้องมีเกณฑ์แห่งเวร
อืม
และขออีกคำหนึ่งว่าต้องมีกติกาคือระเบียบ ข้อบังคับของเทพที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราและเรื่องของการจัดสรรให้วิญญาณมีระเบียบ
ค่ะ
ขอใช้คำว่ากฎแห่งกรรมเกณฑ์แห่งเวรกติกาแห่งเทพและระเบียบวินัยทางวิญญาณครับ
สิ่งที่อาจารย์ธวัชได้ทิ้งท้ายเอาไว้ เรามีคำตอบแน่ค่ะในคราวต่อไป ทุกท่านคงจะรู้สึกเริ่มคุ้นเคยแล้วใช่ไหมคะ กับคำที่ดูเหมือนแปลก แต่อันที่จริงลึกซึ้งนะคะ และความลึกซึ้งเหล่านี้ต้องเรียนรู้และรับรู้ได้ด้วยตัวเองที่ตั้งใจแล้วก็ใฝ่รู้ด้วยตัวเอง วันนี้เวลาของเราหมดแล้วละค่ะ คราวหน้าพบกันขอบพระคุณอาจารย์ธวัชค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม้ความสับสนวุ่นวายของชีวิตมนุษย์ล้วนอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ แต่ธรรมชาติเหนือสามัญวิสัย ความเป็นไปตามกฎแห่งกรรม หรืออำนาจพรหมลิขิต ยังเป็นสิ่งลึกลับที่ต้องรับรู้และเรียนรู้ ร่วมรับฟังและเปลี่ยนประสบการณ์และทัศนะ ในรายการ ปัญหากฎหมาย ปริศนากฎแห่งกรรม ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดย ทวัฒน์คณิตกุลและวาสนาตีโสภา
ยี่สิบเจ็ดตัวกอ ขอจงจำไว้ ใส่ใจใฝ่เรียน รู้กฎแห่งกรรม พ้นความชอกช้ำระกำรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเอ่ย